โอเคนะครับผมตอนนี้ใน NayEuroX ทู เนี่ยได้มี Discord ของตัวเองแล้วนะครับผม Discord ตอนนี้ก็คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเข้าร่วมมาจอยกันได้นะครับผมมาพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซื้อขาย ไอ ดี ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผมอ่า อ่าตอนนี้นะครับผมก็มีสร้างห้องสร้างบอทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีห้องพูดคุยข้อมูลข่าวสารซื้อขาย ไอ ดี ลงมีมลงไอแอคคิวัตนะครับผมมีลงคลิป YouTube นะครับผมแล้วก็มีห้องการพูดคุยด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมมาจอยกันเยอะนะครับผม ขั้นตอนในการเข้า Discord นะครับผมให้เรา เอ่อเข้ามาที่ช่องผมนะครับผมแล้วก็กดคลิปล่าสุดนะครับผม อ่าแล้วก็ทำการกดดู description นะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผมกดมาแล้วอ่าแล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับผมอ่าก็จะมี เอ่อการรับเติมแพ็คนะครับผมมีเอ่อ ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ไลน์ของผมนะผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะครับผมอ่าเห็นไหมครับจะมีทั้ง Facebook Line ส่วนตัว Instagram แล้วก็ Discord นะผมให้เรากดไปที่ Discord นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX ทู เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตามล่าหาเกียร์ใหม่นะครับผมอ่าซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี ของคุณสุลต่านกายนะครับผมชื่อก็ยังตึงนะฮะรหัสก็ยังตึงไม่แพ้กันนะครับผมอ่าหน้าทีมนี้นะครับผมเป็นหน้าทีมที่เป็นตัว limited ทั้งหมดเลยนะอ่ามีเอ็ดเวิร์ดเป็ดนะครับผมเอ็ดเวิร์ดที่มันเป็นขี่ซัลลี่นะครับผมมี อ่าเป็นที่มันอะไรวะ collab กับโตโยต้าหรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่นะผม collab กับโตโยต้านะ อ่าแล้วก็มีนี่นะครับผมโนลุลุนนะฮะเป่าฮื้อนะเฟยหง เอ็ดเวิร์ดไอศครีมชักนะครับผมเลสนะแล้วก็มีเอลิก้านะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับผมอ่าก็คือ ไอ ดี นี้เนี่ย เวลตำนานห้าสิบห้าเลยนะครับผมโอ้โหเป็นแบบเวลตำนานที่ไม่แปลกหรอกครับผมที่จะมีตัวเก่าๆนะครับผมก็ขยันเล่นจริงๆนะ โอเคมา ก่อนที่จะไปเปิด ruby นะครับผม ผมขอฝากร้านเหมือนเดิมนะครับผมใน Euro Shop นะครับผมรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มที่เติมถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผมเติม Ranger Pass กับการ Ranger นะครับผมราคาเดิมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่บาท เหลืออยู่เพียงแค่สามร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะสามารถติดต่อได้สองช่องทางนะครับผมก็คือ Facebook นะครับผมแล้วก็ Discord นะครับผมก็คือ Discord กับ Facebook เนี่ยจะอยู่ใต้ล่าง description เลยนะครับผม Discord ติดต่อยังไงติดต่อเข้านะครับผมเข้าห้อง Discord ไปแล้วก็ไป add เพื่อนผมนะครับผม add เพื่อนที่อยู่ยศสูงสุดนั่นก็คือผมนั่นเองนะครับผมที่เป็นโปรไฟล์ใน list เนี่ยจะเหมือนใน YouTube เป๊ะนะครับผม อ่าก็สามารถติดต่อได้สองช่องทางเลยนะแต่อยากอยากจะให้ตอบเร็วนะครับผมหรือใครไม่สะดวกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทักมา คนละอย่างก็ได้นะครับผมแต่ถ้าอยากให้ตอบเร็วอ่ะก็คือทักมาทาง Facebook นะครับผมผมตอบเร็วแน่นอนนะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ประจำของช่องนี้นะครับผมที่ให้มาเปิดประจำนะซึ่งมือผมเนี่ยมันค่อนข้างมีดวงกับ ไอ ดี นี้มากๆนะครับผม อ่าโอเคเราไปเริ่มเปิดกันเลยนะครับผม เรามาดูกันว่า ดวงเรา มันจะไปอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่า คุณสุลต่านการนะครับผมเอ้ยกายกายนะครับผมก็ไม่ได้ให้เปิดเพิ่มโอกาสอันนี้นะครับผมเขาจะไม่ให้เปิดอันนี้นะฮะ อ่าก็คืออันนี้เนี่ยมันเกียร์มันก็เฉยๆนะผมว่ามันเฉยๆนะแต่ถ้าเอามาใช้ก็ได้นะผม สมมุติใส่ให้ตัวพวกเอลซ่าอาดัมพวกอืมโอลิเวอร์อย่างนี้ก็เนี่ยเราเอาอันนี้แล้วก็เปลี่ยน option ล่างๆเป็นเอ่อพลังชีวิตนะครับผม อ่าก็โอเคนะ ถึงจะเป็นโจมตีแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็ใส่ให้ตัวกันบินก็ไม่ได้แย่นะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะโอเค หนึ่งพันหกร้อย ruby อย่าให้เสีย อ่าคุณกายก็ได้เติมนะครับผมจากทางในยูโรช็อปนี่แหละครับ ruby ราคาสุดๆคุ้มหวานเจี๊ยบจัดไปนะครับผม ขอให้ได้ขอให้โดนนะคุณกาย โอเครองเท้าปีกเมฆนะครับดาบสีดำเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยดวงกูมันโทษทำไมไอดีกูมันไม่ออกอย่างนี้บ้างวะเฮ้ยไม่เฮ้ย เอ้ยก็โชคดีไปนะครับคุณสุลต่านกายนะเปิดมาตาแรกนี่คือแบบ ฮะ ฮะ คือมือผมเนี่ยคือไม่เข้าใจว่าไอดีนี้มันเป็นอะไรกับผมนะคือผมมาจับไอดีนี่ทีไรคือมาเปิดให้คุณกายประจำทีไร ก็ ก็ได้ <laughs> ได้ดีได้ดิบได้ดีทุกครั้งนะครับผมโอเคต่อกันนะครับผมซึ่งเราจะเปิดพันหกรูบี้ให้ได้การันตีแบบเอ่อที่ให้เลือกเกียร์ได้นะครับผม โอเคเราก็ทำการเหลายาวนะครับผมออกอีกชิ้นก็ดีนะครับผม คุณกายจะได้สบายใจนะครับผมแบบให้ผมเปิดนี้ก็หวานเจี๊ยบนะฮะ โอเค ไม่รู้มันจะออกให้อีกหรือเปล่านะครับผมไม่ใช่เผลอๆไปออกทีการันตีนะครับผมคุณกายครับผมไม่หวังอะไรแล้วนะไม่หวังอะไรเนี่ยผมให้ความหวังกับคุณเลยก็เอาเอารับริวโคไปนะครับผมริวโกไม่ใช่ริวโคเว้ยนะ โอเคจัดกันต่อนะถ้าใครอยากจะให้ผมเปิดนะผมกายชาสามารถเอ่อทักเฟซส่วนตัวไม่ก็ Discord ส่วนตัวได้นะครับผม โอเคมงกุฎหัวใจหมวกแม่มด โอเคโอเคโอเค ได้เกียร์รถแร่ด้วยนะ นี่ไพ่สำหรับไพ่ที่ฉีกขาดอ๋ออันนี้น่าจะเป็นของไอ้นั่นมั้งของคาโอรุนะครับผม โอเคจัดกันต่ออีกแปดร้อยรูบี้เท่านั้นนะครับผมผมขอมอบดวงทั้งหมดที่มีนะครับผมให้กับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ผมไม่ต้องออกก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมเปิดทีไรไม่ไม่ออกทุกทีนะอ้าวเริ่มเริ่มเกียร์เกียร์เกมเริ่มเหลือกูเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอ้ย เอาแล้ววะผมต่อนะครับผม หืมแล้วออกไม่ใช่เกียร์แบบไม่ใช่เกียร์กากๆนะออกเกียร์ที่ดีที่สุดของรอบนี้ด้วยนะ ผมกำลังอึ้ง นะโอ้โหพวกตัว limited นี้พับดวงหรือเปล่าไอ้ละงง โอ้เชียชิบหายละชิบหายละชิบหายละเกมกูไม่น่าชมเลย จะออกไหมถ้าไม่ออกกูเลิกเล่นด้วยไอ้เหี้ยไม่ออกกูเลิกเล่นแค่นั้น ไม่ออกกูเลิกเล่นนะ โอเคถ้าไม่ออกกูเลิกจริง เออโอเคล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะโอ้อุตส่าห์ขู่เกมไปแม่งสุดท้ายแม่งก็ไม่ออกให้กูอยู่ดีนะฮะ โอเคการันตีก็ไม่ต้องพูดเยอะนะผมว่าเราจะเอาเกียร์อะไรนะก็คืออาวุธลับของริวโอ้ยเกือบจะเลือกฝั่งนี้แล้วนะผมอาวุธลับของริวโคนะครับผม อ่าจัดไปนะผมได้สองชิ้นเลยนะ อ่าก็มาดูเกียร์ ไอ ดี นี้นะผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอ่าโอเคมีอาวุธลับของริวโกนะครับผมเพิ่มมาอีกสองอันนะก็ยินดีกับคุณกายด้วยนะครับผมเปิดรอบแรกผมได้เลยนะก็มือผมนี่มัน เป็นมือเอ่อ หรือมันเป็นที่ ไอ ดี ไม่ใช่มือกูนะ โอเคนะครับผม อ่าก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะผมก็ อ่าตอนนี้ก็ถึงสี่ร้อยซับนะผมเพราะว่าจะมีกิจกรรมให้ทำอยู่นะฮะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.